วันนี้มาเติมครั้งที่เท่าไหร่พี่
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่3แล้วเนาะครั้งที่3เนี่ย20 ซีซีครั้งแรก20เหมือนกันครั้งที่2 15นะครับเบ็ดเสร็จแล้วครั้งตอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ55 ซีซีเนาะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่หลังจากฉีดเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย
โอเคครับก็ดีครับรูปทรงดี เข้าทรง
โอเค ครับผม มาฉีดถึง3ครั้งแล้วทำไมถึงเลือกที่มาฉีดที่ Masterpiece ของเราถึง3ครั้งแล้วครับผม
ก็ได้มาตรฐานนะแล้วก็ฉีดแล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยเจ็บอ่ะแต่ไงก็เรียกว่ามันจะ ใช้ชีวิตได้ปกติไม่ต้องไปรักษาตัวนานอะไรเงี้ยครับหมอเขาฉีดนิ่มเนี้ย
มือหมอค่อนข้างนิ่มเลยนะฮะไม่เจ็บเลยก็คืออันนี้คือหลังทำสดๆเลยจะเห็นว่าอาการของคุณพี่เขาไม่ได้มีอาการเลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก็กลับบ้านได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ภาคภูมิมากนะครับที่มาฉีดกับเราถึง3ครั้งแล้วนะครับส่วนคนไหนที่สนใจนะครับอยากเข้ามาฉีดกับเรานะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจหรือว่าเป็น
ใช่ครับ
LINE แอดหรือของคนไหนก็ได้หรือติดต่อผม คุณกาฟิลโดยตรงเลยก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ